สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกรียนเพโดต้า กับ Top Five ดราก้อนบอลตอน Top 5 การต่อสู้เจอกันมันหยุดจักรวาล อันดับ 5 โงกุลปะทะบู ขณะที่บูและบาบิดี้กำลังเดินทางเพื่อไปทำลายเมืองหลวงตะวันตก ซึ่งเป็นที่ตั้งของแคปซูลคอร์ปอเรชั่น โงกุลได้เข้ามาขัดขวางเพื่อให้ทรังค์ไปเอาดราก้อนเรดาร์ ซึ่งการต่อสู้นี้นับเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นโงกุลในร่างของซุปเปอร์ไซย่า3 การต่อสู้ค่อนข้างสูสี หากแต่ท้ายที่สุดโงกุลพูดเองว่าสามารถที่จะเอาชนะได้ไม่ยากหากใช้พลังอย่างเต็มที่ แต่เขาไม่ใช่มนุษย์บนโลกนี้อีกแล้ว จึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆ ซึ่งความมันของการต่อสู้นี้อยู่ที่ 3.5 ดาวครับ อันดับ 4 โงกุลปะทะฟรีเซอร์ นี่คือการต่อสู้สุดมันศึกตัดสินระหว่างชาวไซย่าและฟรีเซอร์ โดยมีจักรวาลเป็นเดิมพัน แค่ตอน warm up ก็สนุกสุดๆแล้ว หากแต่พลังที่แท้จริงที่ทั้งคู่เก็บซ่อนไว้กลับต่างกันอย่างสิ้นเชิง ลูกแก้วพลังวิชาไม้ตายก็ไม่อาจฆ่าฟรีเซอร์ได้ แต่ในความสิ้นหวังนั้นยังมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เมื่อโงกุลแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้จากความโกรธแค้นที่ฟรีเซอร์ฆ่าคูริลิน ซึ่งการต่อสู้บนดาวนาเมกนี้เอง ช่วงเวลา 5 นาทีก่อนดาวระเบิดในอนิเมะล่อไป 5 ชั่วโมง มังงะล่อไปเกือบ 500 หน้า เรียกว่ายืดเยื้อสัสๆ แต่ในความมันนั้นระดับ 4 ดาวเลยทีเดียว ส่วนสำหรับใครที่ดูดราก้อนบอลแซดไคอาจจะโชคดีหน่อยที่ไม่ยืดยาวเหมือนเมื่อก่อน เพราะสมัยก่อนนั้นดราก้อนบอลมาสัปดาห์ละ 2 ครั้ง นั่นหมายความว่าคุณต้องรอดูกว่าดาวนาเมกจะระเบิดหลายเดือนเลยทีเดียว อันดับ 3 โงกุลปะทะเบจิต้า ศึกภายในเผ่าระหว่างชาวไซย่าด้วยกันเอง จะเห็นได้ว่าหมัดไคโอดับเบิลของโงกุลไม่สามารถต่อกรกับเบจิต้าได้เลย ทำให้ต้องงัดหมัดไคโอทริปเปิลมาใช้ จนถึงการใช้พลังคลื่นเต่าผสานหมัดไคโอ 5 เท่า เพื่อเดิมพันปกป้องโลก แต่ผลออกมาอย่างที่ทุกท่านทราบดี นั่นคือเบจิต้าที่เป็นลิงยักษ์ เอาชนะโงกุลได้อย่างง่ายดาย หากแต่เก่งคนเดียวก็ไร้ความหมาย ดังสำนวนที่ว่าเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ เพราะสุดท้ายเบจิต้าก็พ่ายแพ้แก่นักรบแซดจนต้องถอยฉากไป ซึ่งความมันของการต่อสู้นี้อยู่ที่ 4 ดาว แต่ไม่ยาวยืดเหมือนการต่อสู้ของโงกุลกับฟรีเซอร์ อันดับ 2 โงเทนคูสปะทะบู นี่คือการต่อสู้ที่มันที่สุดในภาคจอมมารบู นอกจากนี้ยังเป็นการต่อสู้ในรูปแบบที่ต่างจากการต่อสู้อื่นๆ ในการต่อสู้อื่นๆ เราจะได้เห็นการต่อสู้อย่างเคร่งเครียดจริงจัง แต่การต่อสู้นี้กลับหน่อมแน้มปัญญาอ่อน เนื่องจากเป็นเด็กต่อสู้ แถมคู่ต่อสู้ยังเป็นจอมมารบูที่ติดนิสัยขี้เล่นอีกด้วย ซึ่งการต่อสู้แบ่งออกเป็น2สถานที่ นั่นคือในห้องกาลเวลา และวิหารพระเจ้า แถมเราจะได้เห็นซุปเปอร์ไซย่า3อีกคน นั่นคือโงเทนคูสนั่นเอง น่าเสียดายที่การต่อสู้สุดมันระหว่างโงเทนคูสกับบูดันมาล่มตอนจบ โงเทนคูสที่กำลังจะใช้พลังคลื่นเต่าสังหารบู แต่เวลาฟิวชั่นดันหมดลง ทำให้โงเทนและทรังค์แยกออกจากกัน เป็นอันสิ้นสุดการต่อสู้ระหว่างโงเทนคูสและจอมมารบู ซึ่งความมันของการต่อสู้นี้อยู่ที่4ดาวครึ่ง เนื่องจากต่อสู้ได้ค่อนข้างสูสี รวมถึงได้เห็นลูกเล่นต่างๆที่โงเทนคูสหยิบมาใช้อย่างมากมาย อันดับ 1 โงกุนปะทะเซล นี่คือการต่อสู้ที่มันสุดๆ โดยมีอนาคตของโลกเป็นเดิมพัน การประลองเซลเกมระหว่างโงกุนกับเซล ดูเดือดถึงขนาดแทบลืมหายใจ แม้พลังของเซลจะเหนือกว่าโงกุนอยู่ระดับหนึ่ง แต่การต่อสู้ที่ออกมาทั้งการวอร์มอัพและการต่อสู้แบบเต็มพลัง ทั้งในพื้นที่เวทีประลอง พื้นที่นอกเวทีนั้นทำได้อย่างใกล้เคียงสูสี อีกทั้งยังเป็นการต่อสู้เดียวที่โงกุนใช้วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติบ่อยมากในการต่อสู้ ความมันของการปะทะของสองตัวละครนี้ สนุกมากทั้งในฉบับมังงะและอนิเมะ จึงไม่ต้องสืบเลยว่าความมันระดับนี้ 5 ดาวอย่างแน่นอน คุ้มค่าแก่การดูเป็นอย่างยิ่ง ก็จบกันไปแล้วสำหรับท็อป 5 ดราก้อนบอล การต่อสู้เจอกันมันอยู่จักรวาล ซึ่งแน่นอนว่ายังมีการต่อสู้อื่นๆอีกที่ไม่อยู่ในอันดับดังกล่าว เพราะฉะนั้นโปรดติดตามตอนหน้ากับ ท็อป 5 การต่อสู้เจอกันมันหยุดโลก แต่เดี๋ยวยังไม่จบ ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับสำหรับดราก้อนบอล ในเร็วๆนี้ทางช่องเกรียนเพโดต้าจะทำเป็นข้อมูลของตัวละครต่างๆอย่างละเอียด โปรดติดตามกันด้วยครับ รวมถึงทางช่องเกรียนเพโดต้าจะทำ top five และเกร็ดแบบนี้กับการ์ตูนอีกเรื่อง ซึ่งผมชอบและอยากทำมานานแล้ว นั่นคืออินุยาฉะ แม้การ์ตูนจะจบไปเนิ่นนานแล้วตั้งแต่ปี 2009 หรือ 2010 ผมจำไม่ได้นะฮะ ก็รอติดตามชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน หากสนใจโปรดกดไลค์และ Subscribe ด้านล่างได้เลยครับผม